เออกูไม่หนีกับเขาหวานเนี่ย
นี่จะเอ็ดเอ่อจุกพักอ่าเสาตะหมูแอ ไอเสิร์นแม่ฮิต ป่าป่าจือเงี้ย ป่าจือเงี้ย ป่าเขียดอยู่กันเลย อ๋ออยู่ดอนไฟใหม่ดอนตะโคงเนี่ยป่าเขียด ป่าเขียดเป็นแม่ฮิต
เอาไหนนะตอน เออหลานฟ้าบอกว่าอย่างนี้นะหลานฟ้าบอกว่า
เอาเอาเซาเซาเซา
สวยสองว่าสาวก็ดีเลย
เซาจุกพักแล้วเนี่ยอ้าวอ้าว
โอ้ ว่าเจ๊จุงายจุงาย
โว้ยบอกงี้ป่าแหวงนะป่าแหวงเป็นผู้ผสมกว่านี่นะเออ
สวยจะมาสวยว่าค่ะขาบ่ดีไรรู้ออกกูน่ะ
อ้าวนี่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 
ลูกสาวว่าดีเด้
ก็ไล่แต่ก็เป็นกันเลยแม่หมูส่งบ่เอาเจ้าแล้วขายสูงเลย
จุกพักจุกพัก อ้าว อ้าวสักไอ้จุกพักกัน
แล้วดูภาษาห้องอ่ะเอามาไว้เป็นเชือกเป็นแนวเลยบอกว่าสิน่ะ
อ่า
โอ้
จุกพักกว่านี่นะ อืม มีสาวทางไงแล้วเนี่ยพักเนี่ยมีอัน ตะหมู เจือง
โอ้ยเจ็บแตกใจหวานเลย
อุ้ย
ไปหาเจ็บกินได้น้ำเตะ
มึงจะไปจิ้มทางไง
ขนาดยังไม่ได้เสาน้ำไปแล้วก็เจ็บนะนะโอ้ยเจ็บจนตกใจเลยนะ
ท้อง ท้องตักไว้ของกูก่อน
<laughs>
หายเชืองแล้ว
เออไอเจืองแล้ว
เจ็บเจ็บใจหวานเลย
อ้าว
เป๊ะเลยเต้นหยาง
เอาพี่ผินเบิงเนี่ยน่ะ
มันไม่หยางเลยเจ็บกว่ามันจับ
เบิงทำไมตะแมง
กูหยานลง
เอาไงจุกพัก
มึงงานผูแต่ผัว
อ่า
มึงก็ออกสอบเลย ไอ้ร้านนี้สกปรก
หาปลาเขียดน้องจิ้มก็
ก็ดีเลยอ่ะ มึงเอาไปก็ได้หอมาหน่อยเอาไปล้างแข้งหน่อยใจสามกูถวยในอาแคทอันนี้ถวยใน
ไอเออ
หันแหก็คงสามเลย
ก็กวงนี่ถ้วยเดียว
อืม
อ่ะก็กวงก็กวง
แล้วก็หัวหมูอันถ้วยนึง แล้วก็
น่ะ
ฟ้าเทวดาถ้วยนึง
เออตั้งหันหลัง แล้ว cái con đi vậy hả?